น้ำลายไม่ไหล สบตาดีเล่นสนุก ดูทีวีบ้างนะคะ ครั้งละ1ชั่วโมง วันละ 2-3 ครั้ง
สอบถามขอคำปรึกษาเพิ่มเติมกับครูแหม่ม ตลอดจนสินค้าและบริการ มีรายละเอียดที่ใต้ล่างของคลิปนี้ใน YouTube และ Facebook นะคะ ครูแหม่มโชติรักษ์นักกระตุ้นพัฒนาการเด็กที่ปรึกษาครอบครัว ให้คำปรึกษาทั้งทางไกลและต่างประเทศค่ะ
ครูแหม่มอยากจะบอกว่าชั่วโมงของทีวีเยอะเกินไปนะคะ พอชั่วโมงของทีวีเยอะเกินไป เราจะเห็นได้ว่าสิ่งที่ลูกทำได้คือ เพลงภาษาอังกฤษ ร้อง ABC 1 1 2 3 ได้นะคะ คราวนี้ ถ้าเวลาของเราให้ลูกยังไม่พอหรือว่าไม่ได้เท่ากับ ไม่ได้เพียงพอสำหรับการเรียนรู้ของน้องนะคะ น้องก็จะเรียนรู้ช้าเนาะ อยากให้งดเวลาทีวีมือถือก่อนนะคะ งดเวลาทีวีมือถือเสร็จแล้ว ปรับกิจกรรมมาเล่นด้วยกันเยอะๆ วิ่งเล่นเดินเล่นกระโดดโลดเต้นนะคะ เพื่อฝึกร่างกายด้วยเนาะ เพราะว่าในกรณีที่เป็นลมชักนะคะ จะมีผลกระทบทางภาวะสมองแน่นอนนะคะ เราก็จะเห็นได้ว่ามีพัฒนาการที่ช้า เมื่อมีพัฒนาการที่ช้าแล้วนะคะ แล้วมาเจอการดูทีวีมือถือ เป็นเวลานานแบบนี้นะคะ วันละ3ชั่วโมงสำหรับเด็ก2ขวบเป็นเวลาค่อนข้างนานนะคะ เพราะว่า3ขวบ 3ขวบโดยผ่านการวิจัยมาเรียบร้อยแล้วดูแค่15นาทีแค่นั้นเองนะคะ15นาทีสำหรับเด็ก2ขวบ อันนี้3ชั่วโมงสำหรับเด็ก2ขวบก็จะยังเยอะไป ก็เข้าใจนะคะว่าช่วงนี้ไม่รู้ว่าจะให้ลูกเล่นอะไร ไม่รู้จะทำอะไร ไม่รู้จะทำกิจกรรมอะไรกับลูก ก็เปลี่ยนเป็นหนังสือ เป็นของเล่นนะคะ หรือว่าเปิดเป็นเพลงนะคะ เปิดเป็นเพลงให้ เปิดเป็นเพลงให้ฟัง แต่ว่าไม่เปิดทิ้งไว้ทั้งวันนะคะ
Okay, okay, okay.